ผู้หญิงอะ
ผู้หญิงไม่ได้ใช่หรอเนาะ
ดูสะโพกผู้หญิงนี่
มองเห็น
ผู้หญิงกับผู้หญิง
ไม่ผู้หญิงไม่ให้อินเดีย
อ๋อ
มองเห็นนะ
เห็นแล้วปิด
มองใกล้
ในไฟมีอะไรก็ไม่มี
ๆมีปะ
อืมยังไงก็
หนูก็ตกใจ หนูดูหนูยังตกใจเลย
แม่เขาบอกว่า ไอ้เหี้ยกูตกใจกล้องสั่นเลย มันจะหลับ มันต้อยมาโดย
ปั่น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 ด้วยเลย ไอสัตว์
ไอ้เหี้ย ไอ้ชิบหายหมามันจะแดกมันจะจะกัดกูแล้วเนี่ย ใครวะไอ้เหี้ย อย่านะกูเกี้ยนเหล้ากูไม่ได้กินเหล้าแล้วเนี่ย ไปตัดไปตองมาเลย กดไปถึง นี่ก็ถ่ายอะไรกันไม่รู้ ว้ายเหี้ยชิบหายมีห้าบาทจะเอาอะไรหนาล่ะ
Three, two, one, go! 進み、
ダメ。
セクシー、カニカニ。
ช่วยตัวนั้นน่ารักว่ะ
ตัวไหน
โอ้ยเหี้ยดูตัวสีเอาแดงๆอ่ะที่คอเหลือเองเนี่ยออกเป็นกองอ่ะ
อ๋อ
เหี้ย
อะไร
โอ้ยที่ผ่านกูบอกว่าโผล่แกเนี่ยหมายแกนะโอ้ยหากินหัวมึงเลยนัววะ
นั่นหัวเราะ
สวัสดีหกสวัสดีหก
มึงก็ชอบจังนะนะ พัดกัด กูลูกอีแป้งนี่เหี้ยเนี่ย
อ่ะ ไปด่าแม่หนูทำไมบอกดิคนนั้น
อ้าวกูว่าดูเบ็ดไม่ใช่แหละไปถ่ายรูปกูนี่หว่า ไปไม่บ้านแล้ว ช่วยกันดับไฟหน่อย อร่อยเหมือนกันอร่อยจังเลยเนี่ยที่หากินได้แก๊สได้ทุกวันแน่ๆเรากินได้ละเอียดได้แก๊สอะ ไอ้บักห่าเอ้ยไอ้หมูแดง มันจะกินให้อร่อยขนาดนี้ไงนะ เหี้ย ไปเลยมึงไปกลับกรุงเทพมึงไม่ต้องมาเลยนะไอ้เหี้ยเนี่ย